ลึกไปหน่อยมันก็จะกว้าง
อันนี้เราจะมาดูที่ฐาน ทำต้นอ้ออีกทีครับทำหลอดอ้อนะครับ
อาจารย์นั้นจะหอม นะมันจะมีกลิ่นตะไคร้ไหมครับอาจารย์
ดูดน้ำสมุนไพรเนี่ยมันก็จะกลมกลืนกันแบบนึง
เนี่ย เราดูไปด้วยก็มีกลิ่นตะไคร้ด้วย
ไพรนะ
ยังกินน้ำตะไคร้อยู่นะ
นี่ตะไคร้ใช่ไหมหลอดตะไคร้ใช่ไหมเนี่ย
นี่ครับอาจารย์ดูอยู่นี่ไง
อืมเอามาแล้วใช่ไหมหลอดตะไคร้มาแล้วใช่ไหม
นี่ไงอาจารย์ก็ดูอยู่นี่ครับ
เรียบร้อยทำละดูดน้ำหมดแล้ว
นี่เป็นหลอดน้ำหลอดตะไคร้นะครับ อาจารย์
ต้นตะไคร้ทำ
อันนี้อาจารย์อ่าเป็นเป็นหนูลองใช่ไหมฮะ
หนูลองยาครับ
พรีเซนโต้เป็นพรีเซนโต้ให้
อ่าอันนี้หลอดหลอดน้ำ
ใจเย็นๆ
ทำมาจากหลอดตะไคร้นะครับ
มันร้อนช่วงนี้ขอเป็นน้ำเย็นดีกว่าค่ะ
ต้นตะไคร้มาทำ
เอาน้ำแข็งมาลงนิดนึงก็ได้นะคะ
อาอาจารย์ไก่ครับขอขออนุญาตสัมภาษณ์หนึ่งหลอดนี่เป็นหลอดจากต้นตะไคร้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สดสดๆเลยแล้วดูดดูดแล้วรู้สึกเก่งบ้างครับ
โอ้โห สดชื่นมากค่ะ เราจะได้กลิ่นตะไคร้นะคะยังกะเสมือนว่าเราเนี่ยกินน้ำตะไคร้เลยทีเดียว
อ่า นั่นแหละครับ
ถ้าเกิดดื่มน้ำหมดนะคะ ไม่สนใจในกลิ่นของตะไคร้เคี้ยวตรงปลายหลอดนิดนึงจะได้อรรถรสโอ้โหสุดยอดตะไคร้
ที่นี่ที่ไหนครับ อาจารย์
ที่นี่
มาสัมผัสแบบนี้
ค่ะบ้านแหลมสุพรรณบุรีนะคะ
อ่า
สุดยอดค่ะแนะนำให้มาที่นี่เลยนะคะ
สุดยอด ไม่มาไม่ได้แล้ว
ไม่มาไม่ได้
การันตีโดยอาจารย์
อาจารย์ไก่
อาจารย์ไก่จาก
จากราชภัฏเพชรบุรีค่ะ
จ้าแล้วเจอกันนะจ๊ะสวัสดีจ้าคิดดูอาจารย์เพชรบุรีบอกจริงๆต้องแนะนำไปป้าแหลมเพชรบุรีเนาะ
อืม
แต่นี่เปลี่ยนเปลี่ยนใจนะมา นะครับป้าแหลมสุพรรณจ้าป้าแหลมสุพรรณจ้าครับ โอเคนะครับ
ปกติไม่ค่อยเล่นที่เท่าไหร่ ขอบคุณพี่ๆนะคะน่ารักอันนี้คือตัวตนที่แท้จริง
ให้รอเนี่ยใครจะเอาไปด้วยไปได้นะครับ